สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นแมปขโมยนะครับ เดี๋ยวเปิดมาโดนก่อนเลยเหรอ
Di ferro.
โอเค เดี๋ยวอะไรที่ถูกๆผมจะขายหมดเลยนะครับ อะไรถูกๆเนี่ย จะซื้อแต่แพงละ ผมจะซื้อแต่ Legendary ละ Epic อันไหนถูกๆผมขายหมดนะ จะไปไหนล่ะ อันนี้ Epic อันนี้ summon ไม่เอา ตีสักทีดิหมั่นไส้ มาดิ มา โอ้โห โดน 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 ไป โดนอีกแล้ว ของผมก็เป็นที่ตีกากๆนะ มาดิ <laughs> ไปคู่เลยไป โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อ อันนี้แรนะ ไม่เอาอ่ะ อันนี้ก็จะตามรังควานผมอยู่นั่นแหละ โอ้ย เย้ย
Nubini Pizzanini.
เย้ มา มีแมว มีกบนะครับ แล้วก็มีกวางนะ
Nubini Pizzanini.
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็น คาปิบาร่าปะ มี epic ผมขายแล้วกันนะ ร้อยกว่าดอลเองอะ อันนี้ก็100กว่าดอลขายฮะ ส่วน Legendary ผมจะเก็บไว้ก่อน ขายหมด epic มันก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะ 225 โอ้โห อันนี้ rare ว่ะ ขายเลย อันนี้ epic 115 ขายไป อันนี้ก็ epic 135 ขายไป อันนี้ก็ epic ขายไปฮะ โอเค
Gorillo Watermelon
เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะเปิดแล้วล่ะ โอเค ไป ได้เวลา อันนี้แรไม่เอาฮะ summon ไม่เอา summon ไม่เอา rare ไม่เอา epic ไม่เอา อยากได้ Legendary ฮะ แต่ Legendary ดูมันจะหายาก เอ้ย อันนี้นี่ โอ้โห นี่เป็นลิง
Chimpanzini Bananini.
อันนี้ โอ้โห อันนี้เงินไม่พอว่ะ rare summon แล <coughs> ใครตีผมวะ เสียงข้างๆหู summon ไม่เอา summon epic เอา epic ก็ได้วะ
Avocadini Gufo.
เอาไปเถอะ 225 อันนี้145 วะเอาไป
Avocadini Antilopini.
เอาไปก่อน อันนี้ไม่พอวะ
Leru leru lerule.
Summon โอเค เดี๋ยวเรากลับฐานก่อนนะฮะ เผื่อมันอาจจะมีคนมาโดของเรา
Cacorito Melonito.
โอ้เกือบไม่ทันนะเนี่ย ดีนะกลับมาทัน โอเค ล็อกฐานก่อนนะฮะ
Nubini Pizzanini.
พวกนี้มันไม่น่าไว้ใจ มันอาจจะขโมยของเราได้ โอเค ซื้อต่อเลยครับ อันนี้ epic
Cacorito Melonito.
150 Summon อ่ะซื้อไปซื้อไปซื้อไป
Cacorito Melonito.
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย โลมาปะ <laughs> Summon epic อันนี้ไม่ใช่นี่ rare Summon ไม่เอา rare ไม่เอา โก ฮะ อ๋อ โกไม่ก็ summon นั่นแหละ ผมจะตีเขาซะหน่อย summon summon เชี่ยทำไมไม่เจอเลยวะ <laughs> Summon เจอ summon กับ rare เนี่ยเยอะ epic นี่หายากเริ่มหายาก เฮ้ย ตีสักที ติดขัด กระเด็นไปไกลเลย เจ้ากับผมใช่ไหมฮะ เจ้าผมใช่ปะ เอาไหมเอาใช่ไหม ล็อกฐานก่อน เก็บเงินสักหน่อยฮะ เขีย เพิ่งได้2 ล้านเนี่ย อันนี้ไม่ตีซื้อไม่ได้วะ epic summon
Cacorrito Meloni Lulli Lolli.
legendary อ่ะซื้อมาเจอแล้ว อันนี้ epic วะ mighty mighty ซื้อไม่ได้วะเงินไม่พอ เจ้าผมใช่ไหม เจ้าผมใช่ไหมมา เฮ้ย เข้าฐานไปก่อน อะไรอะไร อะไร อะไรตี เอ้ยอย่าดูฐานดิ อุ้ย เดี๋ยวรอก่อนดีกว่าฮะ แล้วค่อยไป เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เรามีลิง มีนกฮูก แล้วก็มีคาบิบาร่านะครับ แล้วก็มีเป็นกวางนะ ไม่กวางก็แกะนี่แหละ หน้ามันเหมือน มันออกไปทางตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่แกะก็นั่นแหละ กวางนั่นแหละ อันนี้ช้างไหม โอเค summon ไม่เอา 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 โอ้ อะไรวะเนี่ย มันจะ summon epic epic ถูกๆด้วยนะ ไม่เอาอะ ไม่มีอะไรน่าสนเลย Summon ทำไมมันมีแต่ summon วะ ตีเนี่ย ไปหลบไป เกะกะ Summon summon
Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini.
เก็บเงินไปก่อนนะฮะ โอ้เรามี2.3 ล้านอะ ตัวเอ็มก็น่าจะเป็นหลักล้าน อย่ารอก่อน ไปนานๆไม่ได้นะ อย่าโดนปล้น เอ๊ะ Epic ไม่เอาอะอยากได้ Legendary อันเนี้ย อยากได้แบบ Legendary มากกว่า โอ้ย
Svinina Bombardino.
เจ้ากับผมใช่ไหม
Brr Patapim.
อ่ะ ปล่อยมันไปแล้วกัน Summon Epic ชิบหาย แทบไม่เจอ Legendary เลย ออกยากมากเลย อันนี้อะไรเนี่ย
Svinina Bombardino.
ซื้อหน่อยดิ อ๋อไอ้เหี้ย summon ซื้อทำไมอ่ะ คุณพระ ทิ้งทิ้งทิ้งขายขาย อยากจะ summon 13 ดอลเลย เดี๋ยวรอล็อกฐานกันดีกว่า โอเค ล็อกฐานเรียบร้อย
Salamino Penguino.
โอ้ summon เอ้ยนี่ไง Legendary เจอพอดีเลย
Borboloni Luliloli.
เฮ้ย อันนี้ก็ Legendary ป่ะ เป็นแพนด้า
Pandaccini Bananini.
ใช่ป่ะ เอ้ย ใช่ใช่ Legendary แพนด้าบินได้ โอเค summon แม่งเหลือแต่ summon อย่างเดียวเลย พยายามกลับบ้านบ่อยๆอะจะได้ไม่มีคนมาปล้นเรานะ
PPP.
โอเค โอเค ล็อกร้านเนี่ย เอ้ย ล็อกฐานกัน ล็อกร้านอะไรวะ <coughs> Summon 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 rare แกล้งมาเล่นดีกว่า <laughs> เอ้ยหลบทันหลบทัน โอ้ย epic 250เอาดิ เฮ้ย อันนี้300ว่ะ อันนี้เอาเรื่องกว่า เอานกฮูก น้ำแข็งดีกว่า
Avocadini Gufo.
epic เอาไปไป rare ไม่เอาอะ โอเคเดี๋ยวล็อกฐานกันนะ ฐานก้อน น่าจะเป็นคาบิบาร่าแล้วก็มีนกฮูกนะฮะ สีน้ำตาล
Pipi Kiwi.
Summon rare ไม่เอา อันนี้ก็ summon rare summon summon เฮ้ย diamond เหรอ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย